สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่าซัก และก็ยินดีต้อนรับสู่อ้อมกอดของชั้นอนุบาล3/2นะคะ ครูน้านางสุวรรณาสังหารค่ะ เด็กๆจ๋าสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยเรารักประเทศไทยนะคะ และก็วันนี้ครูน้าก็มาเจอกับเด็กๆ กับนิทานหรรษามหาสนุก หน่วยเรารักประเทศไทยค่ะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ฉันรักเมืองไทย ฉันรักเมืองไทย เรื่องโดยชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์ ภาพโดยโสภาค ดวงแข อ่านโดยนางสุวรรณาสังหารค่ะ ฉันรักเมืองไทย สุขใจนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที่ ภาษาไทยนี้ มีใช้มานาน ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกัน ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรี ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีสุขควรทำ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญ ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา เด็กๆจ๋า พวกเราทุกคนโชคดีนะคะ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุขและปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะ รักเมืองไทยมากๆนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ